สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พบพ้อกับยายแพรคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดกับข้าวกันค่ะ มื้อนี้สิมาแกงผักหวานพี่น้อง เขาเอิ้นว่าเห็ดหยังยายแพรก็บ่ฮู้ค่ะ แล้วก็สิใส่วุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะ อ่า มีผักหวานแล้วก็เห็ดแล้วก็วุ้นเส้นพี่น้องจ้า ตอนแรกว่าสิใส่ปลากระป๋อง แต่จะเปลี่ยนเป็นไก่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าในตู้เย็นน่ะมันมีไก่บ้านอยู่ เดี๋ยวสิใส่น้ำมันเจียวเจียวกระเทียมนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ สูตรนี้น่ะ อ่ะ เอา เดี๋ยวเอากระนี้ลงไปเลยค่ะ พี่น้อง เห็นชัดบ่ค่ะ สูตรนี้นะมาจากโคราชพี่น้อง บ่แม่นผัดเด้ค่ะ เป็นแกง แต่ว่า คือว่าแม่ย่าน่ะค่ะ พี่น้อง เพิ่น เพิ่นเฮ็ดสู่กิน เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ ใส่หมดเลยค่ะ พอกระเทิน นี่จะแค่ต้มแล้ว ต้มให้สุกแล้วค่ะ จะได้บ่ต้องเป็นการเสียเวลา ผัดไก่ก่อนค่ะพี่น้องจ้า ตามด้วยน้ำสะอาดค่ะ เพราะว่าบ่แม่นผัดเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแกงค่ะ เป็นแกง แกง คือว่าทางโคราช แม่ย่าเพิ่นพาเฮ็ดแบบนี้ค่ะ แต่แม่ย่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสิใส่ปลาทูเค็มเด้อพี่น้อง เพิ่นสิบ่ใส่น้ำปลาร้า มาจากพี่น้องจ้า น้ำที่เราต้มไว้ก็เดือดแล้ว ทีนี้เราจะมาใส่ค่ะ อันนี้คือลูกโดดพี่น้อง พริกเขียว กินกับข้าวเหนียวก็คือว่า โอ้ จัดเลยค่ะ อันนี้คือเห็ดค่ะ เห็ดเด้อพี่น้องเด้อ ทุกอย่างนี่ในนี่คือใส่ทีเดียวเลยค่ะ ใส่พร้อมกันนี่แหละพี่น้อง อันนี้คือเห็ดค่ะ เห็นแบบว่าใส่น้ำมันนิดหน่อย แล้วก็ใส่กระเทียม แล้วก็ไปผัด บ่แม่นผัดเด้อค่ะ เมนูมื้อนี้ก็คือแกงเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ แกงผักหวาน เอา เอา เอาคือแบบนางเอกของมันคือผักหวานพี่น้อง เอาผักหวานลงไปค่ะ บ่ได้เด็ดบ่ได้หยังดอกค่ะเพราะว่ามันอ่อนๆอยู่ ถ้าเกิดบ่เฮ็ดมื้อนี้มันก็สิเป็นแนวอื่นพี่น้อง มันก็สิเน่าติ สิกินบ่ได้เสียดายเฮาซื้อมาเนาะค่ะเฮาบ่ได้ปลูกเอง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยววุ้นเส้นใส่ทีหลังค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ย เบิ่งนี่ โอ้ใส่ผักหวานใส่เห็ดแล้ว เดี๋ยวยายแพรจะมาปรุงรสค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้จะมาปรุงรสกันเลยใส่ผงนัว ปึ๊บปึ๊บ จักสองช้อนชาพี่น้องใส่หลายแซ่บหลาย เอาเอาเอา นี่ แกงผักหวานมื้อนี้ยายแพรจะเดาะน้ำตาลพี่น้อง เดาะน้ำตาลหนึ่งช้อนชาค่ะ อ่ะ เอาสองช้อนชาไป เพราะว่าปกติยายแพรจะบ่กินน้ำตาลเด้คันว่าแกงแบบนี้นะคะ ที่นี่ไปอยู่น้ำยาอยู่โคราชนะพี่น้องอำเภอสูงเนิน เออแม่ยานี่เพิ่นพาแกงแบบนี้พี่น้องแซ่บแซ่บแล้วแกงพี่น้องจ๋า ก็เลยอันนี้คือเฮ็ดบ่คือเราดอกเดียวนี่อ่ะใส่รสดีค่ะพี่น้อง รสดีจากสองช้อนชาพี่น้องจ๋า พอรสดีนี่มันสกัดมาจาก ใส่น้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง <coughs> โอเค ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลา อุ้ยหอมผักหวานนี่ดิ กระสมซื้อผักหวานนะคะพี่น้อง แต่คนแกงผักหวานหรือว่าแกงเห็ดนี่ บางคนเขาสิมักใส่บักขามเปียกเด้ แต่ยายแพ้บ่ใส่ พี่น้องยายแพ้บ่ใส่เด้บักขามเปียกมันสิตัดรสหวานของเห็ด ของไอ้ผักหวานหรือว่าของหน่อไม้อิหยังก็แล้วแต่พี่น้อง อืม โอ้ย คักขนาดอีหลี โอ้สุดยอดอีหลีว่ะ ปาดโถ ให้มันแบบ เข้มไปอีกเอาเอารสดีใส่จังหน่อยวะ โอ้โห โดนเราไม่ได้กินแกงผักหวานพี่น้อง เดี๋ยว ให้เห็ดสุกผักหวานสุกพี่น้องเขาก็สิใส่วุ้นเส้นค่ะ ปาด ผักหวานบ่ได้ตัดเด้นี่ซื้อมาจั่งใดล้างทำความสะอาดเราก็ใส่จั่งซี้เลย นี่ เฮ้ยคือแซ่บคักบ่ะ อืม สุดยอดอีหลี สุกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวยายแพรจะใส่วุ้นเส้นค่ะ อันนี้วุ้นเส้นแห้งเด้อค่ะ บ่แม่นบ่แม่นวุ้นเส้นสดวุ้นเส้นแห้งยายแพรมาแช่ไว้ เอ้ย โอ้ โอ้ยแกงผักหวานใส่เห็ดใส่วุ้นเส้นพี่น้อง ป๊าด ไอ้น้ำซุปมันเนี่ยก็คือจะว่าใส่ไก่บ้านพี่น้องจ๋าใส่ไก่บ้านเด้อมื้อนี้ อู้คักขนาดวะ อืม อืม ใส่วุ้นเส้นลงไปเดี๋ยวยายแพรสิเติมน้ำปลาจักหน่อยค่ะ แต่ว่าบอกไว้เลยที่ว่าฮื้อฮื้อเนี่ยแซ่บอีหลีพี่น้องแต่ว่าเขาสิเพิ่มรสชาติให้มันเข้มข้นจักหน่อย อุ้ย พี่น้องจ๋าแกงผักหวานหม้อนี่แซ่บคักอีหลี ที่นี่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแพทจะมาใส่ แม่นางตูพี่น้องใส่แม่นางตู นี่ ใครบ่มักกินผักก็ใส่น้อยเดียวพอค่ะแต่ยายแพรสอบ เอาไว้มันก็สิแบบ เอาไว้มันเน่าทิ้งเสียดายตัวพี่น้องใส่ไปโลด อ่ะ ใส่ใบตูเราค้นจักหน่อยค่ะพี่น้องจ๋า เอ้า ที่นี่ยายแพ้อย่าใส่นี่เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้โอ้ยใส่วุ้นเส้นเข้าไปน้ำเนี่ย น้ำที่แบบตั้งล้างเมื่อกี้นะพี่น้องพอดีเลยบัดนี้ อันนี้วุ้นเส้นวุ้นเส้นแห้งเด้อยายแพ้ใส่วุ้นเส้นแห้ง พี่น้อง พระเอก กระเทียมเจียวค่ะเอาลงไป กระเทียมเจียวลงไปใส่กับแกง ผักหวาน กระเทียมเจียวหอมๆเลยพี่น้อง บางคนอาจสิสงสัยว่าเอ้ามันแกงยังไงเจ้าคือใส่กระเทียมเจียวแรกๆที่เจ้าจะเฮ็ดข้อยก็เห็นเจ้าเอากระเทียมลงไปใส่กับน้ำมันแล้วก็เอาไก่ลงไปเอาพริกแกงลงไป พี่น้องอันนี้สูตรนี่มาจากนครราชสีมาพี่น้องจ๋าแม่ย่าเฮ็ดให้กินแซ่บหลายพี่น้องมันสิเป็นแบบกำกึ่งอีสานกำกึ่งไทย ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ปกติแม่ย่าเฮ็ดสิใส่เส้นเล็กเส้นก๋วยเตี๋ยวเฮาพี่น้องแต่มื้อนี้ยายแพ้ใส่วุ้นเส้น ว้ายใส่กระเทียมเจียวลงไปโอ้โหหอมหวานพี่น้องเอ้ย บ่อยากพากเลย เดี๋ยวสิว่าโอ้ยยายแพ้มันแซ่บอีหลีบ่เจ้าคือว่าแซ่บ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 แท้ โอ้ยคักคักคักบาน จังสี่เลยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะพี่น้องจ้าแล้วๆค่ะแกงผักหวานใส่เห็ด ใส่วุ้นเส้น สูตรต้นฉบับมาจากนครราชสีมาโอคาดโอโคราชบ้านเฮาพี่น้อง นี่คือตามร้อยแม่ยาแม่ยาพาเฮ็ดให้กินแบบนี้ก็เลยยายแพ้ก็เลยมาดัดแปลงนิดหน่อยพี่น้องจ๋าแต่ก็แซ่บอีหลี คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า